สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้ ได้ตีนไก่ สีมาต้มซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ตีนไก่ แล้วแรกอะ ทำความสะอาดเล็บมันก่อนครับตัดเล็บมันออกครับ เพื่อเรา จะมาล้างครับ ข่าตะไคร้ ขุดเอาเรียบร้อยครับ ตัดมาแล้วครับนำมาล้างให้สะอาดครับ ตัดตีนตัดเล็บ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ รอต้มเลยครับ การต้มครับ ใส่เกลือลงไป ข่า ตะไคร้ มะขามเปียก ตามด้วยรสดีครับ ใบมะกรูด หอม มะเขือเทศลงไปครับ ล่อหม้อเดือดครับ ค่อยเอาตีนไก่ลงครับ หลัง จากรอหม้อเดือดครับ มาล้างผักรอเลยครับ ผักก็จะมีผักชีใบเลื่อย ต้นหอม แล้วก็กะเพรานะครับ หม้อเดือดแล้วครับ นำตีนไก่ที่เราล้าง ลงหม้อเลยครับ ต้ม ให้เปื่อย ทำง่ายๆนะครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี วันนี้เราใช้ตีนไก่ประมาณโลเศษๆครับ เคล็ดลับที่จะให้เปื่อยเร็วนะครับ เอาช้อนลงไปด้วยครับ ตามความเชื่อโบราณ ตุ๋นให้มันเปื่อยครับ อันซ่อนนี่บ่ได้เหียเลยครับ เอาใส่เพื่อ ให้ไก่เปื่อยเร็วครับ พอตีนเปื่อยครับ ใส่พริกเผาลงไป พริกแห้งเผา เพิ่มรสชาติครับ เอาพริกลงไป นำหอมร่วม เราลงเลยครับผม จะแซ่บบ่ครับ อยากกินตีน ไก่